สวัสดีครับ อะไรกัด <laughs> กัดหัวนมไหมนะ อุ้ยเราเล่นมาถึงตัวสุดท้าย รอบนี้ใช้นี่แล้วกัน โอเค โอ้ยเมื่อยเว้ย เมื่อยทั้งวัน ไม่ได้ทำอะไรก็เมื่อย <laughs> เลอะเลือนเลอะเลือน อันนี้เขาว่าเรียกว่าเลอะเลือน เลอะเลือนเน้นๆเลอะเลือนหรือเลอะเลือน เลอะเรือ เลอะเรือ วันนี้ก็รอสาย รอคนโทรมา รอคนโทรมาแต่เขาไม่โทรมา มันช่างเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าว ก็จริงๆเลย ทรมานว่ะ การรอใครสักคน มันทรมานมาก ทรมาน ทรมานยิ่งกว่าอะไร ในโลกใบนี้ มาจัดหนักจัดเต็มแล้วกันโอเคจะไป ใช้ท่าใหญ่สองอันมันกินพลังเยอะไปหน่อย แล้วก็แบ่งเผื่อเมตตา กรุณาที่คุณ <coughs> แบ่งเผื่อ เสียงก็ไม่มีไว้ขออภัยคุณผู้ชม ไม่รู้เป็นไรก็เหนื่อยเรื่องอะไรไม่รู้เมื่อยอะ กูกำลังจะตาย ฉันกำลังจะตาย ไปลุยเลย เดี๋ยวมึงเจอเพลงดาบ เพลงดาบมาใคร อะไรวะเนี่ย โอ้ท่าขี้กระโหลยมาอีกแล้ว ติดตามมัน บึ้ม บึ้มดิ อะไรวะ มึงยิงกูทำไมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฟันมันดิ สวย เฟีย เห่าหอนนะมึง สวย เราอยู่ทีมสีแดง เอาไปกิน ตามไปกระทืบมัน บึ้ม โดนตัวเองไอสัตว์ ยอดเยี่ยมมาก ดู ว้าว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 อ่ะ ช่วยกูด้วยเอ้า ไม่นะ สวย สวยมากเลย เราเป็นสายเวท ไม่ควรเข้าไปใกล้มันวะ <laughs> เขาทำยังไงชุดเกราะมันแข็งยังวะ ตีพวกมันไม่ค่อยเข้าเลย ไอ้พวกนี้มันฟาร์มเนี่ยมันเติมวะ มันเติมเกมใช่ไหม ลุยกันเลย อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ตามไปกระทืบมัน ไม่ใช่ท่านี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ อุ้ยเหี้ยเน็ตปิง อีเวนตายกูตาย งามไส้ละ เฮ้ยมึงทำเหี้ยอยู่มาช่วยกูดิอีเวน หมา เฮ้ยมันควายแล้วว่าหมาเวน ฟันหมา ฟันหมาก็ไม่เข้าโอ้กูตายเจ็บแม่ อะไรกัดกูวะใจเย็นใจเย็น ฟันหมาก็ไม่เข้า หมากัดให้อยู่ที่สูง หมามันจะกัดเราไม่ได้ ถ้าเราอยู่ที่สูง นี่ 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 What the hell อ้าวงามไส้ละอ้าว ทำไมพากันตายหมดเลยวะ ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ ยิงไปไหนวะอีเวนยิง เร็วจังเลยมึงเนี่ย ฟันมาดิ ฟันมาดีทำอะไรอยู่ ออกมา อัศวิน เนี่ยเข้าไปใกล้มันก็เข้าไป ปึ้ม เอามาเลย เอามันดิ โอ้ยใครเสือกใครเสือก ใครเสือกยอมรับมา เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้ อ๋อ งามไส้ละ สนับสนุน มันหนีแล้ว เดี๋ยวข้าเราไปช่วย ตามมันไป ยิง บึ้มสวย เวนอะไรเฮ้ย อ๋อ เน็ตปิงไอ้เวน มาปิงน้ำเหี้ยตอนนี้วะเนี่ย นี่ไง เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า อย่าวิ่งหนีดิ เฮ้ยหลบเร็วโอ้ยอยู่เองไอ้ ฉลาดมันหมาเลย ตามมันไป เว้ย ทำอะไรสักอย่างสิ โอ้อะไรวะ ทำอะไรสักอย่างวัยรุ่น <laughs> ว้าว โอ้ เอากูตายเฮีย ปึ๊บปึ๊บ โดนนำแล้ว แม่งจะแพ้ทุก part ไม่ชนะสัก part <laughs> ยังหรอกยังหรอก ไปหามัน ยิงระยะไกล ไม่โดนเว้ยห่วยยังวะ หลบเก่งแล้วไอ้เหี้ยนี่ เออเอามันดิ เออสวยมากวัยรุ่น จอบร้อยแล้วมึงจอบร้อยเหรอยิง เออ เอาให้เด็ดขาดเอาให้เด็ดขาด สวย เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อย่าเพิ่งยอมแพ้มัน ไอ้เหี้ยนี่อันตรายเนี่ย มันกล้าเข้ามาเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันกล้าเข้ามาว่ะ กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว <laughs> ช่างแม่งเหี้ย วู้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  หุย โอ้โห what the fuck โอ้ย ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว <laughs> กูวิ่งแล้ว เหี้ย โอ้ หุยโหดว่ะ ใจเย็นนะน้องเบา ใจเย็นนะน้องเบา ต้องรีบไปช่วยเพื่อน ออกมาเร็ว อย่าเพิ่งตายนะ สู้ก่อน ไปเลย อุ้ย แย่แล้ว อุ้ยไม่ไหวเว้ยอย่างนี้ เอามันให้อยู่ ทำอะไร มันเสกหมามาดิวะ โอ้ย กูทำอะไรเนี่ย หุยหุย เอากู เอา what the fuck เอา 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 กู อย่าบอกนะว่ากู ก็เอาโห กูก็จะออกเกม ใครเข้ามาชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ